สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันนะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ ในวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาผัดเผ็ดนะคะ ผัดเผ็ดผักบุ้งนะคะ อร่อยค่ะ ดูนะคะวิธีการผัดอย่างไรถึงจะอร่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกค่ะ น้ำมันของเราก็ร้อนแล้วนะคะ วันนี้เราเลือกน้ำมันหมูมาค่ะ ในกระทะนี้ค่ะ3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็พริกกับกระเทียมตำค่ะ เดี๋ยวตาส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ผัดให้หอมค่ะ ต้องลุกแล้วค่ะ กลัวกระเด็นค่ะ หอมค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะเกิดอาการนะคะ มีอาการค่ะ จากนั้นพอหอมแล้วจะใส่เห็ดนะคะ เห็ด15 ดอกนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นก็จะใส่ผักบุ้งลงไปเลยค่ะ ไฟแรงนิดนะคะ จะช่วยให้รสชาติของเราอร่อยค่ะนะคะ ดูนะคะ อร่อยตรงไหนง่ายๆค่ะนะคะ อาหารบ้านเราง่ายๆ อาหารบ้านๆนะคะ ง่ายๆแต่อร่อยนะคะ <laughs> อร่อยจริงอร่อยจังค่ะ ให้ผักบุ้งน่วมนิดนะคะ ให้น่วมค่ะ ผักบุ้งก็จะสุกเร็วนะคะ ให้ผักบุ้งน่วม จากนั้นเราก็จะปรุงรสค่ะ ไปไหนแล้วคะปรุงรส ปรุงรสหายไปไหนแล้วคะ <laughs> ละค่ะ น้ำปรุงรสของเรานะคะ ก็จะประกอบด้วยเต้าเจี้ยวแล้วก็น้ำปลานะคะ แล้วก็เกลือเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะอัตราส่วนตามไปดูนะคะ <laughs> เห็นไหมคะ น่วมแล้วค่ะ เร่งไฟนิดนึงนะคะ อร่อยค่ะ กินกับข้าวสวยกินกับข้าวต้มนะคะร้อนๆนะคะ อร่อย อร่อยมาก ลองทำดูนะคะ ง่ายๆ ผักบุ้งก็ประมาณ100 กรัมค่ะนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเสิร์ฟตั้งกระทะนะคะ วันนี้จะเสิร์ฟตั้งกระทะค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมแค่นี้ก็สำเร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะเห็ดฟางนะคะ วันนี้เห็ดฟาง นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ดับไฟค่ะ <laughs> อร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะ ง่ายๆค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ กินได้เลยนะคะข้าวสวยร้อนๆนะคะ กินกับไข่ต้มไข่ทอดก็ได้นะคะ นี่ค่ะ โชว์ทั้งกระทะค่ะ อันนี้ก็โชว์ทัพพีค่ะ นี่ค่ะ ผักบุ้งนะคะ กินแล้วดีค่ะ บำรุงสายตานะคะ มีวิตามินเอมากนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ ครั้งต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะ